จะเอาขวานหรือจะเอาเท้า
เอาเท้า
เลือกเอา
เท้า
ทำทีละคนดีกว่าทำพี่คนนี้ก่อนนอนเลยนอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลย ขาไปอีกลงไปอีกพี่ลงไปอีกหน่อยเออเอาขออนุญาตนะพี่นะ หกร้อยเหมือนกัน วัดไหนก็ได้ งูเลยเนี่ยงูพิษเลย อยู่หลังบ้านเขาเนี่ยเจ้ากรรมเก่าเขาด้วย วิญญาณงูเลย เสียงงูพิษกันนะ พี่เต้โหงด้วย พญานาคดำด้วยให้ท่านช่วยแรง นี่เล่นซะ นี่เขาอัดตรงหัวใจนะจะทำให้ท้องบวม เนี่ยเขาสิงอยู่ตรงนี่เขาอัดเนี่ยวิญญาณเนี่ยเขาอัดตรงหัวใจท้องก็จะบวม หัวใจก็จะไม่ดี หลังเคลื่อนอยู่สามท่อน ตับไม่ดีด้วยแล้วก็ล้าวลงขาด้วย ลุก ทำน้ำมนต์ เดิน หายแล้วโอ้โหไม่แล้ว
เอออย่าลึกมาขาเออมันไม่มันไม่เกยกัน มันปกติมาขามันเส้นมันเกย แล้วลึกเนี่ย ถ้าเราไม่สลัดมันขัดทันทีเลย
แต่ตอนนี้ลุกแล้วเป็นไง
ไม่ไม่เป็นไร
หายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดินไป
เมื่อกี้หลังยังร้อนอยู่เลยนะ
อืม
เออเออไม่เป็นไร
โล่งไหม
โอ้
ดียัง
ดีค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์สัมภาษณ์หน่อยเอาหันไป
เจ็ดเจ็ดสิบค่ะ เพราะว่ามาครั้งแรกเพิ่งทำครั้งแรกโอเค
เออ ดีแล้วดีแล้ว ดีขึ้นก็พอใจแล้วนะ
คุณอาจารย์ขอบคุณมาก
เออ หายแล้วก็เราก็ดีใจด้วย เราช่วยฟรีอยู่แล้ว
<laughs> ขอบคุณ
อ้าวมาขอพรดิ
โอ้ลืม
นู่นไปทำบุญสักแปดร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
โอเคค่ะ
รีบทำหน่อยก็ดี